เป็นคลองสวยน้ำใสคลองแม่สุดนะครับ ทางท่านปลัดกระทรวงอาจารย์กู้อาจารย์และท่านผู้ว่าท่านรองท่านปลัดจังหวัดก็มาให้กำลังใจตลอดเราก็ปรับนะครับตอนนี้เรากำลังดำเนินการแล้วก็น่าจะเป็นเฟสต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแล้ววันก่อนเราได้ร่วมประชุมกับท่านรองปลัดนะครับและสามารถจะของงบประมาณต่อไปได้ในส่วนที่เกินศักยภาพตอนนี้เราทำกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและภาคีเครือข่ายแล้วก็อบตนะครับอำเภอร่วมกันนะครับในการพัฒนาแล้วก็เป็นในนามของรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยที่เฉลิมพระเกียรตินะครับอันนี้ที่เป็นการขับเคลื่อนที่เป็นเชิงหาจักรนะครับอีกอันหนึ่งนะครับที่เรากำลังดำเนินการก็คือปลูกป่าในใจคนอย่างที่ผมนำเรียนไปเมื่อกี้นะครับเราเริ่มต้นที่ปลูกไม้คนละต้นนะครับเรามีการประกาศเจตนารมณ์มีไหมครับประกาศเจตนารมณ์ตรงนั้นนะครับนี่คือเจตนารมณ์แล้วก็ทางเจ้าคณะตำบลทุกตำบลนะครับส่วนราชการทุกส่วนอปททุกแห่งกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกแห่งมาเซ็นประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันนะครับแล้วก็เผยแพร่ในมติหัวหน้าส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านเราจะทำหนึ่งก็คือเรามีประชากรอยู่ประมาณ สามหมื่นสองพัน คนนะครับเราจะปลูกคนละหนึ่งต้นถวายพ่อนะครับเราเริ่มต้นและแม่นะครับในส่วนของวันที่สิบสองสิงหาปลูกไปแล้วแล้วก็มาเพิ่มเติมวันที่สามสิบสิงหาอีกปัจจุบันได้ทั้งหมด สามหมื่นหกพัน กว่าต้นและรวมของอุทยานต่างๆได้ หกหมื่น กว่าต้นที่ผมนำเรียนเพราะฉะนั้นประเจตนารมณ์อันดับหนึ่งเราครบถ้วนแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับอีกอันหนึ่งที่เรากำลังดำเนินการก็คือปลูกป่าในใจคนก็คือเรารณรงค์ขอความร่วมมือนะครับเปลี่ยนลีดนะครับดอกไม้กระดาษหรือโฟม นะครับที่เป็นของสิ้นเปลืองนะครับก็นำความคิดเวียนเทียนต้นไม้จากท่านพระครูประยุทธ์นี่แหละครับมาปรับใช้เพราะว่าพระครูก็บอกว่าถ้าเราทำเรื่องนี้ได้คณะสงฆ์ทำเรื่องนี้ได้เพราะหลังจากงานศพอะไรต่างๆเนี่ยทางวัดถ้าเผาที่วัดเศษ ลีดพวกนี้จะเป็นปัญหามากไม่รู้จะเอาไปทิ้งที่ไหนนะครับเราก็เลยรณรงค์นะครับประกาศเจตนารมณ์อย่างเนี่ยครับทางอำเภอทางแม่บ้านมหาดไทยนะครับทางกิ่งกาชาดก็ร่วมกันก่อนกำนันผู้ใหญ่บ้านลีดเป็นต้นไม้หมดนะครับเป็นต้นมะม่วงต้น ทุเรียนต้นลิ้นจี่อะไรก็แล้วได้นะครับแล้วก็ในส่วนของเป็นที่ระลึกนะครับขึ้นบ้านใหม่แต่งงานเราก็เป็นเอาไม้มงคลนะครับ ลดการให้สิ่งของที่อาจจะเป็นสร้างภาวะโลกร้อนหรือเป็นขยะได้นะครับเหล่านี้เป็นนโยบายของการดำเนินการปลูกป่าในใจคนอีกอันหนึ่งก็คือความเป็นอารยเกษตรเราเป็นหนึ่งในหกของประเทศนะครับที่เราแก้ไขปัญหาในเรื่องของกองดิน ที่หนองเล็งทรายนะครับตอนนี้เราทำให้กลับมามีชีวิตอารยเกษตรนะครับเราสืบสานต่อยอดศาสตร์พระราชาทางปฐมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราจะสืบสานรักษาต่อยอดนะครับเราก็พัฒนานะครับทางโยธาทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้ ท่านผู้ว่าท่านรองท่านปลัดจังหวัดนะครับแล้วก็อาจารย์โก้อาจารย์หนาท่านปลัดกระทรวงก็มาให้คำแนะนำมาออกแบบตอนนี้น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเป็นหนึ่งในหกของประเทศนะครับอันนี้ก็จะเป็นต้นแบบในการแก้ไขปัญหา แก้ไขในสิ่งผิดนะครับก็คือกองดินที่ น่าจะเป็น ไม่มีใช้ประโยชน์อะไรนะครับเป็นต้นที่วัชพืชขึ้นเฉยๆแล้วก็เอามาเป็นเรื่องของส่งเสริมการอาชีพนะครับอันต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ การเป็นต้นแบบนะครับโคกหนองนานะครับก็บ่ายนี้เราจะไปดูโคกหนองนาแม่หลวงผาพาแก้วซึ่งได้รับรางวัลมากมายนะครับอันนี้เป็นต้นแบบแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ในส่วนของระดับจังหวัดด้วยนะครับแล้วก็พระครูประยุทธ์ก็เป็น วิทยากรนะครับของพัฒนาชุมชนจังหวัดนะครับพัฒนาการจังหวัดนะครับเป็น วิทยากรโคกหนองนานะครับจนได้รับฉายาพระโคกหนองนาไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้นะครับก็เป็นการขับเคลื่อนร่วมกันนะครับทั้งกิจกรรมบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเฮงนะครับก็อย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วนะครับอันนี้ตัวชี้วัดเห็นผลชัดเจนว่ารายได้เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ แล้วก็นโยบายสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือที่แม่บ้านมหาดไทยหรือกระทรวงและกรมนะครับก็คือเรื่องของผ้าไทยใส่ให้สนุกนะครับเราก็มีการดำเนินการรณรงค์แล้วสำคัญที่สุดเราสร้างกลุ่มอาชีพ ต่อยอดนะครับกลุ่มเดิมที่มีอยู่แล้วก็คือในส่วนของ กลุ่มนะครับผลิตภัณฑ์พื้นเมืองที่เรามีอยู่แล้วผ้าแปรรูปผ้าฝ้ายนะครับเป็นผ้าพื้นเมืองของทางเหนือแล้วก็มีผ้าชนเผ่านะครับที่บ้านปากุเลาะนะครับที่เป็นการทอมือนะครับอันนี้เราก็มาต่อยอดแล้วทำการตลาดให้และอีกอันหนึ่งนะครับเป็นผ้าพิมพ์ใบไม้ของประธานโอท็อปแล้วตอนนี้กำลังฮอตก็คือตรงข้างล่างนะครับผ้าพิมพ์ย้อมสีธรรมชาติเป็นนโยบายของท่านปลัดกระทรวงแล้วก็ทางนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทยเลยนะครับเราได้ใช้กลุ่มแม่ใจมีดีตอนนี้ขายดีมากนะครับมหาลัยพะเยามาสั่งซื้อเป็นล็อตๆเลยนะครับวันนี้เราจะมาจัดแสดงเพราะว่าทางคณะไม่มีเวลาไปเยี่ยมทุกกลุ่มเราก็เลยมีการจัดแสดงตรงตอนบ่ายนี้นะครับก็จะมาจัดแสดงนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเรื่องการบริหารจัดการขยะนะครับอันนี้ที่เป็นนโยบายของแม่บ้านมหาดไทยนะครับก็อย่างที่ผมนำเรียนนะครับครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างนะครับแล้วก็มีการประหยัดแล้วก็งบประมาณแล้วก็ลดขยะลงด้วยอย่างที่ผมนำเรียนในเมื่อกี้นะครับในส่วนของรักสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็เราได้รับรางวัล Waste Zero ด้วยเนาะท้องถิ่นเนาะในส่วนของบ้านเหล่านะครับได้เป็นที่สองหรือที่สามนะท้องถิ่น ได้ที่สามของประเทศนะครับโดยคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมของประเทศนะครับที่มาประเมินนะครับอันนี้คือการดำเนินการทั้งหมดนะครับก็ทั้งหมดที่ผมนำเรียนมานะครับเป็นความภาคภูมิใจของเจ็ดภาคีเครือข่ายที่เราดำเนินการน้อมนำศาสตร์พระราชาและนโยบายของกระทรวงมหาดไทยและโครงการ และสมาคมแม่บ้านมหาดไทยมาขับเคลื่อนในพื้นที่ ซึ่งจะเป็นเกื้อหนุนและสอดคล้องไปด้วยกันนะครับ ก็อย่างที่ผมนำเรียนนะครับรางวัลแรกนะครับ ขออนุญาตนำเสนอก็อย่างตรงเนี้ยในเรื่องของนโยบายส่งเสริมสุขภาพนะครับ เรางดเหล้า นะครับทำนโยบายงดเหล้าเราได้งมจากสสสนะครับ ใช้หัวใจหินเพื่อลด ใช้หัวใจแกร่งเพื่อละ ใช้หัวใจเพชรเพื่อเลิกนะครับ ทุกช่วงวัยนะครับ ตั้งแต่โรงเรียน สิบแปดบวกหนึ่ง กลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือกลุ่มแล้วก็งดเหล้าในงานศพด้วย งดเหล้าในงานศพนี่เราขอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ในส่วนของขึ้นบ้านใหม่ต่างๆนี่ตามโอกาสนะครับ อันนี้เราก็จะไม่ฝืนทางภูมิสังคมเกินไปนัก แต่งานศพนี่เราขอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงได้รับสสนะครับ ผลสำเร็จก็คือเรา ได้รับเป็นที่หนึ่งนะครับ ของจังหวัดพะเยาสองปีซ้อน แล้วเป็นที่สองใช่ไหมของจังหวัดภาคเหนือสองปีซ้อนเช่นกัน แปดจังหวัดภาคเหนือนะครับ ได้ตอนนี้ก็เป็นในการดูแลสุขภาพในพื้นฐานนะครับ แล้วก็เราได้รับรางวัลเชิดชูเกียรตินะครับต่างๆ ในด้านหลังตรงตรงที่โล่รางวัลนี้ครับ ทั้งอำเภอคุณธรรม รางวัลวชิระปัญญานะครับ ขององค์กรเอกชนต่างๆนะครับ แล้วก็อำเภอคุณธรรมสองปีซ้อน อำเภอนำร่องหนึ่งในสิบของประเทศเพื่อระดับดีเด่นนะครับ แล้วก็ส่งผลให้กับ ตำบลสีถ้อยที่เราจะไปดูงานวันนี้นะครับ เป็นตำบลเข้มแข็งนะครับ ของจังหวัดพะเยา เป็นตัวแทนของจังหวัดพะเยา แล้วก็ของพชก็ได้ที่หนึ่งหมดนะครับ มีรางวัลชนะเลิศหมด จนส่งผลให้แม่หลวงประภาแก้วนะครับ และตำบลตรงนี้ได้รับรางวัลนี้แหนบทองคำนะครับ ที่ท่านปลัดจังหวัดได้มากรุณามาตรวจ เยี่ยมด้วยนะครับ แล้วก็รางวัลอาสาสมัครนะครับ ดีเด่นนะครับ ที่ไปรับรางวัลนะครับ แล้วก็ในส่วนของ รางวัลอีกมากมายนะครับ ที่ จี อี ซี แล้วก็ตอนนี้เป็นต้นแบบในเรื่องของอารยเกษตรคลองสวยน้ำใส ที่มีหน่วยงานแต่ละหน่วยงานหลายๆกระทรวงมาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็มาให้กำลังใจ ซึ่งทั้งหมดนะครับ เราก็ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในการขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็สร้างรายได้สร้างอาชีพนะครับ อยู่ดีมีสุขนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของบำรุงดินเนี่ย ลิ้นจี่เป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอแม่ใจ เมื่อก่อนมีปัญหาโลละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท ต้องติดถนนอยู่ตลอด เราทำตั้งแต่ปี หกห้าหกหก ในการบำรุงดินลดการใช้สารเคมีปีล่าสุดนะครับ เกษตรกรยืนยันได้ เกษตรยืนยันได้นะครับ เราขายกิโลละสองร้อย เกือบเท่ากับ อะไรนะครับ ทุเรียนของจังหวัดระยองนะครับ อันนี้ก็สร้างความภาคภูมิใจแล้วก็ดำเนินการขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็สามารถลดรายจ่ายแล้วก็สามหมู่บ้านนะครับ เราก็ดูแลอย่างทั่วถึง เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นแนวทางที่อำเภอแม่ใจจนเราได้รับรางวัล Human Rights นะครับ ตรงนั้นนะครับ เป็นอำเภอแรกของประเทศนะครับ ที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนมอบให้เราตั้งแต่ปี หกห้าหกหก ครับ ต่อไปนะครับในส่วนทั้งหมดนะครับที่รางวัลวชิระปัญญานะครับอันนี้เป็นองค์กรเอกชนในส่วนของคณะสงฆ์จังหวัดพะเยานะครับได้มอบให้กับอำเภอแม่ใจอำเภอเดียวนะครับในการรับรางวัลในการมีส่วนร่วมนะครับปกติส่วนราชการไม่ไม่ได้มอบนะครับจะเป็นเอกชนหมดนะครับแต่คณะสงฆ์ปีนี้ปีที่ผ่านมาเขามอบให้อำเภอแม่ใจนะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับอยากผมอยากจะนำเรียนว่านะครับ องค์เราเนี่ยหลอมรวมคนแม่ใจภายใต้มอตโต้อยู่อย่างหนึ่งก็คือรักแม่ใจสร้างแม่ใจไปด้วยกันอย่างยั่งยืนนะครับโดยใช้ passion ที่ท่านปลัดกระทรวงท่านอธิบดีกรมปกครองเน้นย้ำมาตลอดก็คือร่วมคิดร่วมทำร่วมรับประโยชน์ร่วมหารือนะครับเกิดจากการบริหารจัดการเจ็ดภาคีเครือข่ายนะครับอย่างข้างหน้านะครับเรามีเดอะฮักนะครับหลายคนมาตรวจเยี่ยมเราบอกว่าทำอะไรเยอะแยะเอาพลังที่ไหนมานะครับเราก็นี่นะครับอัตลักษณ์ของเราก็คือเดอะฮักนะครับคือฮักแม่ใจนะครับเราอยากให้ทุกคนอย่างที่มอตโต้รักแม่ใจเรามีพลังเหมือนฮักนะครับทำอย่างต่อเนื่องนะครับน้อมนำศาสตร์พระราชานะครับสุดท้ายเป้าหมายก็คือรอยยิ้มแห่งความสุขนะครับเราคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าอำเภอสวยงามในวันนี้เราจะทำให้ดีสุดแต่ผลสำเร็จที่เราทำมาทั้งหกห้า หกหก หกเจ็ดแล้วก็นโยบายของสมาคมแม่บ้านมหาดไทยเราปรารถนาสิ่งเดียวนะครับก็คือรอยยิ้มรอยยิ้มแห่งความสุขของพี่น้องราษฎรขอบพระคุณครับ
ครับก่อนอื่นก็ขออนุญาตกราบนมัสการ พระคุณเจ้าพระครูประยุทธ์ สุนทรนะครับเจ้าคณะตำบล ศรีถ้อยนะครับตัวแทนท่านเจ้าคณะอำเภอ ท่าน กรกฎนะครับท่านปลัดจังหวัด ท่านนายอำเภอและคุณนายท่านส่วนราชการผู้ส่วนราชการ น้องปลัดอำเภอ ท้องถิ่น นะครับ ก็ได้ฟังแล้วก็ชื่นใจนะทีมแขกกลม นะครับก็เรียนว่า สิ่งที่กระทรวงมหาดไทยอยากเห็นมากที่สุดคือนี่แหละครับแม่ใจโมเดล คืออย่างที่ปลัดกับท่านอธิบดีพูดตลอดว่า ถ้าตัวนายอำเภอมี passion แล้วก็พาองคาพยพ ไปนะครับ คือนายอำเภอคนเดียวทำไม่สำเร็จหรอกครับท่านหัวหน้าส่วนทุกท่าน คือนายอำเภอต้องเป็นคนประสานสิบทิศ นะครับแต่ว่าก็เป็นหัวหอกทะลวงฟันนั่นแหละแต่เพียงแต่ทำคนเดียวยังไงก็ไม่สำเร็จก็ต้องอาศัยภาคีเครือข่ายซึ่งชัดเจนนะฮะว่า แม่ใจนี่ภาคีเครือข่ายแน่นปึ๊ก ดูจากรางวัลข้างนอกนะไม่ใช่รางวัลที่อยู่ข้างใน คือ รางวัลจังหวัดนี่ไม่ต้องคิดอันนี้เขาระดับ ยู เอ็น แล้วก็ระดับเขาเรียกว่าเอกชนนะเขาเรียกเอกชนนะครับก็เรียนว่า แนวนโยบายก็คือ เราก็ทราบว่าทุกอำเภอที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ต่างคนก็พัฒนา ทุ่มเทมหาศาลแหละทั้งในอำเภอแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ย ทางกรมเองก็เลยบอกเออมาเยี่ยมให้กำลังใจเขาหน่อยให้รางวัลเขาหน่อย โดยแม่บ้านมหาดไทยก็ เจียดรางวัลมาใช่ไหม กรมก็เบี้ยเลี้ยงที่พักโน่นนี่นั่นก็ว่าไปเล็กๆน้อยๆแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นของของทางแม่บ้านมหาดไทย นะครับรางวัลที่หนึ่งรู้สึกจะห้าแสน รางวัลที่สองรองลงมาก็แสนห้า ใช่ไหมแสนห้า รางวัลชมเชยยังสามหมื่นอยู่เลยเพราะฉะนั้นแน่นอน รองท้องอยู่แล้วของแม่ใจนี่ ไม่ต่ำสามหมื่นแน่นอนแต่ดูแล้วล่ะมันผลงานขนาดเนี้ย มันจะต้อง ไม่ชนะก็ต้องรองชนะละมั้ง อันนี้หมายถึงเราเพิ่งไปมาสองที่นะ <laughs> ถ้าถ้าถ้าเบนช์มาร์กกันระหว่างเมื่อวานกับวันนี้นะครับก็คงก็คงมีรางวัลติดไม้ติดมือ แต่นั่นแหละครับที่ท่านนายอำเภอสรุปถูกต้องแล้ว การทำงานถ้าจะมา ล่ารางวัลน่ะมันไม่ได้ประโยชน์หรอก คือรางวัลเนี่ยมันเป็นผลพลอยได้ แต่สิ่งที่ได้มากที่สุดก็คือการพัฒนากับพี่น้องประชาชน ก็คือรอยยิ้มประชาชนที่สรุปนั่นแหละถูกต้องแล้วนะครับก็เรียนนะครับว่า กระทรวงเองนะครับ จริงๆอ่ะทาง แม่บ้านมหาดไทยโดยท่านด็อกเตอร์ก็ดีทางคุณนายท่านอธิบดีก็ดี ท่านอยากจะมาดูทุกอำเภอ แต่ด้วยความว่ามันมันสี่ภาค สามสี่ภาคที่ต้องไปท่านก็จะสุ่มๆไปดูนะครับแต่เท่าที่ดูก็อยู่ในใจอยู่แล้วเนี่ยนะในอำเภอ สายตรงปลัดแล้วเนี่ยดูแล้วเนี่ยปลัดมาตั้งบ่อยใน พี อาร์ นะครับก็ ก็เอาเป็นว่าหนึ่งเรามาให้กำลังใจท่านนายอำเภอและทีมงานนะครับเราทุ่มเทเท่าที่ทราบนายอำเภอไม่ย้ายไปไหนเลยใช่ไหม เห็นน้องเขาบอกว่าอยู่ตั้ง สามสี่ ปีอยู่อำเภอเดียว เพราะส่วนใหญ่ไปก็ปีหนึ่งย้ายสองปีย้ายมันก็จะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ แล้วคุณนายก็เห็นว่าคนเหนือ แล้วก็น่าจะ มาอยู่ช่วยในอำเภอขับเคลื่อนข้างหลังบ้านใช่ไหมขับเคลื่อนหลังบ้านด้วยนะครับ ครับก็ก่อนอื่นก็ขออนุญาตแนะนำคณะที่มาตรวจด้วยกันก่อนนะครับท่านแรก ท่านขวัญเรือนศรีจันทร์นะครับผู้เชี่ยวชาญการข่าวของกรมการปกครองแล้วก็ในนามตัวแทนแม่บ้านมหาดไทยนะครับ ท่านที่สองคุณสิทธิ์ สายสิทธิ์ขุนศรีนะครับอันนี้ตัวแทนเลขานุการกรมนะครับ คุณสิงห์แถมพยัคฆ์อันนี้ตัวแทนจากสนปทสำนักปกครองท้องที่นะครับ แล้วก็ผมเองผู้ตรวจราชการเขตสิบสี่นู่นอยู่ทางอีสานนู่น สงสัยเขาจะไม่ให้ไปตรวจเขตตัวเองกลัวจะลำเอียงมั้ง ก็เลยสลับเขต เขตฝั่งนี้น่าจะพี่อภิชัยใช่ไหมพี่อภิชัยศรีเมืองนะครับ ก็ ยินดีนะครับ เห็นการนำเสนอแล้วก็บอกแล้วว่าว่าชื่นชื่นใจชื่นใจนะครับ หลายรางวัล แล้วก็น่าจะ cover ในการในการ present นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะ อาจจะต้อง ให้ทางคณะกรรมการอาจจะถามในจุดที่เพิ่ม หรือว่าอาจจะสงสัยสักเล็กน้อยนะครับ เชิญครับ เริ่มจากแม่บ้านมหาดไทยเลยวันนี้
ค่ะขออนุญาตกราบเรียนท่านประธานท่านปลัดจังหวัดท่านพระครูท่านนายอำเภอแล้วก็ พี่น้องภาคีเครือข่ายทั้งหลายที่เข้าร่วมในการตอบคำถามวันนี้นะคะ ขออนุญาตถามไปที่ทาง แม่บ้านมหาดไทยว่า มีโครงการกิจกรรม อะไรบ้างที่สอดคล้องกับนโยบายแม่บ้านมหาดไทย และคิดว่าอะไรที่เป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จ ที่จะทำให้โครงการและกิจกรรม ตัวเนี้ยอยู่แบบยั่งยืนค่ะ
ของแม่บ้านมหาดไทยนี่จะทำควบคู่กับกิ่งกาชาดค่ะ จะดูแลคือผู้เปราะบางด้อยโอกาส ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ผู้พิการ แล้วอย่างส่วนของหนูเนี่ยเป็นพยาบาลด้วย เวลาเราลงก็จะดูเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ เน้นเรื่องสุขภาพเป็นส่วนใหญ่ ถ้าเขาอยู่ดีกินดีสุขภาพดีทุกอย่างก็ดีค่ะ คิดว่า ดูกลุ่มกลุ่มหลักๆสี่ห้าอย่างที่พูดมาก็โอเคแล้วค่ะ จะเป็นหลังบ้านที่ดีให้กับนายอำเภอแล้วก็ผู้ร่วมงานทุกท่านที่มาเกี่ยวข้องกับ ของกิ่งกาชาดแล้วก็แม่บ้านมหาดไทยค่ะ
ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับ ช่วยได้เนาะอ่าไม่ได้ช่วยนะครับเพิ่มเติมเฉยๆก็คืออ่าทุกอย่างที่มันจะยั่งยืนนะครับ ก็คือเป็นภาคีเครือข่าย หลายคนแม้แต่ท่านปลัดจังหวัดเคยเปรยว่า เอ๊ะ ดามเดี๋ยวดามไม่อยู่แล้วมันจะยังไงนะครับ ท่านปลัดจังหวัดเป็นพี่ที่เคารพนับถือ